ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่งแต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ ให้พวกเราได้พักพิงแอบอิงหัวใจให้เราใช้ฝากกายและเรียนรู้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่จะเชื่อมโยงคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของครอบครัว โรงเรียน และก็สังคม เพื่อที่ทุกคนจะร่วมกันสร้างสังคมอุดมสุข และเด็กๆ จะได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การพบปะพูดคุย ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และมนุษย์ค่ะสำหรับในครอบครัวการสนทนายิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากและสำคัญมากค่ะ วันนี้รายการสะพานสายรุ้งของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษ คุณอังคณามาศรังสรรค์ผู้ที่เล็งเห็นความสำคัญของสุนทรียสนทนาในครอบครัว ติดตามได้ในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ส่วนตอนนี้ไปชมช่วงข่าวสายรุ้งค่ะ ว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง กลับมาพบกันหลังโฆษณาค่ะ
ทำงานเกิน 50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพ วารสาร The American Journal of Epidemiology ได้รายงานงานวิจัยของดร.มาเรียนา เวอร์ทเนน ที่ได้ศึกษากลุ่มตัวอย่าง 22,000 คนจาก 7 ประเทศ ได้แก่ อังกฤษ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สวีเดน ฟินแลนด์ เดนมาร์ก และเนเธอร์แลนด์ มาเปรียบเทียบข้อมูลกัน ซึ่งนักวิจัยพบว่า คนที่ได้ใช้เวลามากชั่วโมงที่สุดมีโอกาส 40-80% ที่จะป่วยด้วยโรคหัวใจเมื่อเทียบกับเพื่อนพนักงานที่ทำงานน้อยชั่วโมงกว่า ดร.มาเรียนา เวอร์เทเนนสรุปไว้ว่า มีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ที่อาจนำไปสู่การเกิดโรคหัวใจได้ เช่น การเกิดความเครียด พฤติกรรมการกินอาหารในชั่วโมงเร่งด่วนของการทำงานที่ไม่ถูกสุขลักษณะ โดยเฉพาะอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีปริมาณแคลอรี่สูง การนั่งทำงานที่โต๊ะเป็นเวลานานมากเกินไปทำให้ขาดการเคลื่อนไหวออกกำลังกาย เพราะมีเวลาพักที่จำกัด นอกจากนั้น ทีมวิจัยของดร.มาเรียนายังพบหลักฐานที่เชื่อมโยงระหว่างการทำงานมากจนเกินไป กับการเกิดโรคความจำเสื่อมในเวลาต่อมาอีกด้วย โดยพบว่าคนวัยทำงานทั่วไปที่ทำงานเกิน 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั้น ประสิทธิภาพการทำงานของสมองจะลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนั้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานจนหักโหมมากเกินไป ลองหาวิธีการพักผ่อน ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และแบ่งเวลาให้สำหรับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีและอนาคตที่ดีของครอบครัวร่วมกันค่ะ
ในสังคมใหญ่สถาบันอันเป็นพื้นฐานของสังคมก็คือครอบครัวค่ะ วันนี้รายการสะพานสายรุ้ง พี่โนสงมนต์สิทธิสมานจะพาเราไปพูดคุยกับคุณอังคณามารังสรรค์ผู้ที่จะทำให้เราเข้าใจและก็เริ่มต้นพูดคุยกันในครอบครัวได้ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนั้นไปติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงช่วงเวลาของสนทนาบันดาลใจแล้วล่ะค่ะช่วงเวลาดีๆที่ดิฉันจะมีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของดิฉันนะคะน่าสนใจมากเป็นสุภาพสตรีค่ะนะเธอทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเด็กและครอบครัว ดิฉันได้ยินคำหนึ่งว่าสุนทรียสนทนามันคืออะไรนะคะแล้วมันมาเกี่ยวข้องยังไงมันเกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับครอบครัวอย่างไรแล้วมันช่วยให้สังคมดีได้อย่างไรนะคะดิฉันจั่วหัวไว้ก่อนแต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะต้อนรับคุณอังคณามาศรังสรรค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกครูนาแล้วกันนะคะครูนาคะก่อนอื่นเลยนะคะคงจะต้องให้ครูนาเล่าที่มาที่ไปก่อนเกี่ยวกับตัวเองว่าตอนนี้
ค่ะ
ทำงานอะไรเล่าย้อนให้เราฟังกันสักนิดหนึ่ง
ก็ตอนนี้ งานที่ทำเนี่ยคนก็เรียกว่าเป็นกระบวนกรนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นวิทยากรกระบวนการค่ะ
ค่ะ
เป็นกระบวนกร แล้วก็เป็นผู้ที่ทำโรงเรียนพ่อแม่ลูก
ค่ะ
ทำกระบวนการเกี่ยวกับการกลับมาดูแลครอบครัว ดูแลการศึกษาสำหรับเด็ก
ค่ะ
และท้ายที่สุดก็ตอนนี้ก็ไปถึงความเป็นองค์กร
อ่า
องค์กรก็เริ่มรู้สึกว่าการสื่อสารอย่างที่ เรา พูดคุยกันในเรื่องของความเป็นครอบครัวมันกลายเป็นสิ่งสำคัญในองค์กรมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำกระบวนการให้กับองค์กรหลายๆองค์กรค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเหรอหรือว่าเราฟังไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยนะคะจะมีเหตุผลหรือว่าสื่อสารกันแล้วมันมีปัญหาถึงขนาดว่าเราจะต้องมีการทำความเข้าใจโดยการใช้กระบวนการเข้ามาช่วย
ทุกวันนี้เรามักจะ คนในสังคมมักจะพูดกันเยอะ แต่ว่าเรามี
ค่ะ
คนน้อยคนที่ฟังกัน
ค่ะ
สิ่งที่พบก็คือว่าจริงๆแล้วการฟังเนี่ยเป็นต้องใช้ความสามารถต้องใช้การฝึกฝน เมื่อก่อนเราอาจจะให้ความสำคัญกับการพูดเยอะ
อืม ค่ะ
คิดว่าพูดดีได้จูงใจคนหรือทำอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสังคมก็สร้างให้คน อยู่กับการที่จะพูด
ดีแต่พูด อ่า
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดจากการพูดนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าการฟังเนี่ยมันทำให้เราได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในใจเราและข้างในใจของคู่สนทนา
อืมถ้างั้นต้องให้ครูนาอธิบายสักนิดหนึ่งนะมันเป็นคำที่ไพเราะมากสุนทรียสนทนา
คือสุนทรียสนทนาเนี่ยจริงๆก็ มาจากศาสตร์ของตะวันตกนะคะ เรียกว่า
ค่ะ
dialogue
Dialogue หรือสุนทรียสนทนานั้น มาจากคำว่า dialogos ในภาษากรีก dia หมายถึง การทะลุทะลวง logos หมายถึง ความหมายของถ้อยคำ เมื่อรวมกันจึงหมายถึง การเข้าใจความหมายของถ้อยคำที่ได้ฟังอย่างทะลุทะลวง เดวิดบูม นักวิทยาศาสตร์สาขาควอนตัมฟิสิกส์ นักจิตวิทยา นักปรัชญาชาวอังกฤษเชื้อสายอเมริกัน ผู้สร้างสรรค์กระบวนการสุนทรียสนทนาขึ้นเป็นคนแรก ได้ให้นิยามความหมายของคำว่า dialogue หรือสุนทรียสนทนาไว้ใหม่ว่า ไม่ได้เป็นเพียงการเข้าใจความหมายของถ้อยคำที่ได้ฟังอย่างทะลุทะลวงเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจถึงกระแสธารของความหมาย ที่มาของความคิดอันเป็นคุณค่า และองค์ความรู้ที่สามารถไหลเลื่อนเคลื่อนที่ ถ่ายเทไปหากันได้ โดยปราศจากการปิดกั้น ซึ่งการปิดกั้นนั้นมักเกิดจากความคิด ความเชื่อ การยึดถือ วัยวุฒิ คุณวุฒิ อำนาจ ศาสนา ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือบทบาทหน้าที่ทางสังคม ซึ่งเป็นสิ่งสมมุติที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดทั้งสิ้น ดังนั้น การพูดคุยกันภายใต้กติกาของสุนทรียสนทนา จึงเป็นการเปิดใจรับฟังอย่างไม่มีเงื่อนไข ฟังอย่างลึกซึ้ง โดยไม่สรุปหรือตัดสินคุณค่าของสิ่งที่ได้ฟัง
แต่ว่าศาสตร์นี้เนี่ยการเริ่มต้นของศาสตร์นี้ก็มาจากความสนใจในเรื่องของศาสนาเรื่องของธรรมะ
ค่ะ เริ่มจากธรรมะก่อน
ซึ่งเรา ใช่
ค่ะ
ก็คือเราเรียก ศาสตร์ตะวันตกอันนี้ว่าเป็น New Science ก็คือวิทยาศาสตร์กระบวนทัศน์ใหม่
ค่ะ กระบวนทัศน์ใหม่
ก็คือ ใน Dialogue หรือสุนทรียสนทนาเนี่ยก็คือการที่เรากลับมาเข้าใจถึง สิ่งที่อยู่ข้างในใจของผู้พูดและผู้ฟังในคู่สนทนาของกันและกัน
ค่ะ
เราก็จะเน้นการฟังอย่างลึกซึ้ง deep listening
อืม ค่ะ
ให้เข้าไป ราวกับว่าเราเข้าไปนั่งในใจเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรและ
อืม
มันอยู่เหนือกว่าคำพูด
ค่ะ
ความต้องการความปรารถนาของมนุษย์โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็อยู่เหนือเกินกว่าคำพูด
ค่ะ
นั้นในสุนทรียสนทนาหรือการฝึก deep listening เนี่ยก็เพื่อ เข้าไปแล้วก็ได้พบว่าอะไรกันแน่ที่อยู่ภายหลังด้านหลังของคำพูดเหล่านั้น
อ่า
มันก็ต้องใช้ ใจถ้าในทางพุทธศาสนาก็คงต้องเรียกว่าต้องมีเมตตากรุณา
ค่ะ
สูงเพื่อที่จะฟังได้ ให้มากพอ
ทุกวันนี้ดูเหมือนฟังกันนะคะ แต่มันฟังประเภทแบบเข้าหูซ้ายแล้วมันออกหูขวา
ค่ะ
แล้วก็ฟังไปอย่างนั้น ไม่ได้ฟังอย่างลึกซึ้งดิฉันชอบคำนี้จัง
ค่ะ
นะคะ แหมดิฉันสนใจและอยากถามครูนาก่อนว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาทำกระบวนกรนะคะ หรือว่ามาใช้กระบวนทัศน์ใหม่นะในการสื่อสารแบบสุนทรียสนทนาเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีจุดเริ่มต้นสิคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนาก็ทำโรงเรียนสำหรับเด็กมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ กี่ปีที่แล้วคะ
น่าจะ 15 ปีที่แล้ว
15 ปีที่แล้วค่ะ
ทำมา 10 กว่าปีค่ะ
ค่ะ
ในช่วงระหว่าง 10 ปีที่ทำโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ
สิ่งที่เราสร้าง
เป็นโรงเรียนเด็กเล็ก
เป็นโรงเรียนสอนเสริมอะค่ะก็จะมีเรื่องของการเรียนภาษาเรียนจินตคณิตเรียนเทควันโดเรียนศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าคอนเซปต์ของโรงเรียนเนี่ยก็คือการที่เด็กต้องเรียนรู้ด้วยความสุข
ค่ะ
เพราะนั้นใน 10 ปีที่ทำโรงเรียนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงคือเด็กก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
รักโรงเรียนอยากให้ไปลาออกที่โรงเรียนเดิมให้แบบบอกแม่จันทร์ถึงศุกร์อะไปลาออกมาเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่เราอะไรเงี้ย
จะมาเรียนที่นี่ จะเรียนเสริมอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่ก็คือก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จกับสังคมแต่พอวันที่มีลูกด้วยตัวเองเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในใจสิ่งที่ทำกับสังคมทำให้กับคนภายนอกเนี่ยมันประสบความสำเร็จ แต่ปรากฏว่า ในภายในครอบครัวเนี่ยมันเริ่มเจอปัญหา
อืม ค่ะ
เราเริ่มพูดคุยกับสามีไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า
รู้สึกว่าเรากับเขาทำไมเราคิดต่างกันอย่างนี้ทำไมเราถึงไม่เห็นพ้องต้องกันความคิดทั้งการเลี้ยงลูกทั้งการทำงานทุกอย่างมันดูแบบ
เป็นปัญหากันไปหมด
ขัดกันไปหมดเป็นปัญหา
อืม
และลูกเนี่ย ลูกซึ่ง ตอนที่ทำโรงเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าใจจิตวิทยาเด็กค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่พอเป็นกับลูกตัวเองเนี่ย มันมีบางอย่างที่
เอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าพอ 5-6 ขวบเนี่ยใจเนี่ยไม่เคยตีเด็กอยู่กับเด็กเนี่ยเขาจะเรียกคุณอาใจดีมาก
อ่า
แต่ว่าพอลูกสัก 3-4 ขวบเนี่ยก็เริ่มมีความทุกข์มีความเครียดมีความคาดหวังก็เริ่ม ดุเกรี้ยวกราดแล้วก็ตี
ค่ะ คือเราคาดหวังในตัวลูก อ่า
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าการที่เราตีเนี่ยมันเป็นเพราะความคาดหวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ตีเขาจน ก็ไม่คือจริงๆก็ตีไม่เยอะแต่ว่ากดดันด้วยเสียงบางทีเราไม่ได้ทำร้ายด้วยร่างกายแต่เราสายตาและคำพูดของเรามันทำร้ายกัน
ค่ะ สายตา
วันหนึ่งเขาก็รู้สึก แย่กับความเป็นแม่ของเราเขาก็แบบพูดออกมาว่าซวยจริงๆเป็นลูกแม่เนี่ย มัน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะลูก
6 ขวบ
6 ขวบครูนามีลูก2 คน
ค่ะ
ตอนนั้นที่เกิดปัญหาคือลูกคนแรก
ลูกคนแรกลูกคนเล็กตอนนั้นเพิ่งขวบ2 ขวบก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วกับสามีก็ รู้สึกอยากจะหย่ากันทุกวันตื่นเช้ามาก็มีปากเสียงกันแล้วก็คิดว่าเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แยกกันดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็ แต่จนวันหนึ่งเนี่ยก็ตกตะกอนกับการที่เรามาตั้งคำถามว่าเราอยากได้อะไรในชีวิต
ค่ะ
สิ่งที่อยากได้ในชีวิตก็คือครอบครัวที่มีความสุขคิดแล้วว่าคนที่เราทะเลาะด้วยเนี่ยคิดไปคิดมาเราก็เลือกเขามาด้วยความรักแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนั้นเรารักเขาแล้ววันนี้เราถึงรู้สึกไม่รัก
ค่ะ
กับลูกที่ เราสามารถ ดีกับเด็กทุกคนเด็กทุกคนรักเราแต่ทำไมลูกรู้สึกอย่างนี้กับเราลูกทำไมรู้สึกว่าซวยจริงๆที่เป็นลูกแล้วก็
อา
มันก็เลยทำให้พบว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดก็คือสัมพันธภาพที่ดี คิดเยอะมากว่าเราทำงานเพื่ออะไร
ค่ะ
คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ทำงานเพื่อความสุขของครอบครัว
อา
แต่ว่าทำไมเราถึงสร้างความสุขในครอบครัวไม่ได้ก็เริ่มสงสัย แล้วก็รู้สึกว่าปริญญาที่ตัวเองเรียนมามีปริญญาทั้ง3ใบเนี่ยมันไม่
อา
work กับชีวิตคำว่าวิชาชีวิตเลย
อา
ช่วงนั้นก็เลยคิดว่า อยากเรียนรู้อะไร
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญสุนทรียสนทนาก็เข้ามาในชีวิตก็มีคนมาชวนให้ไปเรียนกับอาจารย์วิสิตวังวินยู
ค่ะ อาค่ะ
ก็ พอไปเรียนแล้วก็มันก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนได้กลับไป พบตัวเองในอดีต แล้วก็ได้เห็นความเป็นมาของตัวเองได้รู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจความคาดหวังที่ก่อเป็นความคิดแล้วก็ทำให้ส่งผลต่อการกระทำเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในตัวเราตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะสนใจเป็นกระบวนกรนะคะแต่รู้สึกว่าศาสตร์นี้ช่วยได้หลังจากนั้นก็เลยสนใจในศาสตร์นี้ก็สั่งหนังสือนั่งอ่านอ่านจน
ค่ะ
ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้เราพบวิธีการสื่อสารในครอบครัว พอตอนนั้นช่วงนั้นก็ ใช้ทีละบทนะคะทีละบทเนี่ย
ค่ะ
ที่จะสื่อ